เฮ้ย ฟาเดล มึงอยู่ไหนวะ กูรู้นะเว้ยมึงจะพากูมาฆ่าในป่า มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ กลัวผีมากกว่ากลัวมึงอีก ถ้ามึงไม่ออกมา เดี๋ยวกูจะขับรถมึงกลับบ้านเลยนะเว้ย อย่าคิดว่ากูไม่มีกุญแจแล้วจะขับรถมึงไม่ได้นะเว้ย ออกมาดิอยู่ไหน ฟาเดล ไหนวะ ฟาเดล อุ้ย
กูไม่ชอบที่มึงมาป่วนชีวิตกู ชีวิตกูถูกวางแผนไว้หมดแล้ว มึงมาทำให้ทุกอย่างมันรวนไปหมด กูไม่ชอบตัวเองเวลากูมองหามึงเวลากูวิ่งตอนเช้ากูไปจ่ายตลาด กูไม่ชอบตัวเองที่มานั่งคอยว่ามึงจะมาหากูที่ร้านหรือเปล่า มาหากูที่ผับหรือเปล่า มึงจะ กูไม่ชอบที่มึงเข้ามาในชีวิตกูแล้วทำให้ชีวิตกูมันไม่เหมือนเดิม กูไม่ชอบรู้สึกแบบนี้ กูไม่ชอบ กูไม่ชอบที่กูคิดถึงมึง
Color of your eyes, the way you smile when you laugh, your younger brother's favorite food, the way you watch the evening news, the freckles on your skin.
มันโอเคนะเว้ย ที่จะมีความรักอะ